สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ ECHO22Fishing ครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ เราอยู่กัน ที่กลางเขื่อนลำปะทาวนะครับ มากับทีมงานครับ กับน้องปุณนะครับ อยู่หัวเรือนะครับ นี่น้องปุณนะครับ แล้วก็นู้นเลยน้องคิว อีกลำหนึ่งนะครับสองลำอยู่กลางเขื่อน มาลองหาปลาครับ วันนี้ ลองมีอุปกรณ์มาหลากหลายนะครับ มีทั้งคันไม้ไผ่นะครับ แล้วก็คันตีเหยื่อปลอม เดี๋ยวลองหาผลงานกันดูครับว่าวันนี้ จะมีผลงานมาโชว์เพื่อนๆกันหรือเปล่านะครับ ฝากติดตามด้วยครับผม ตอนนี้ก็มาอยู่ เกาะกลางน้ำนะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวลอง
ต่อแล้วต่อแล้ว
มาเล่นเบ็ดไม้ไผ่กันดูนะครับ
ต่อแล้ว ต่อแล้วก็วัดเลย อย่าเพิ่ง วัดเลย ไม่ต้องไอ้นี่มันตอดนิดเดียวก็พอ
น้องพุนครับน้องพุน <coughs> เดี๋ยวดูผลงานครับหมายนี้มีตัวไหม เหยื่อที่ใช้วันนี้นะครับ ก็เป็นกุ้งนะครับ นี่นะเพื่อน ลองดู ตรงนี้น้ำเหมือนจะลึกๆนะเนี่ย
ต้องลึกหน่อยพี่ต้น โอ้หนีมา เอามาแล้ว ถ้ากินตรงนี้แบบโคตรฟุก รู้แล้ว เอาลง
ต่อไหม
ท่าสิ 50-50ถ้ากินยังไงก็ติด ถ้ายกขึ้นก็ติด ถ้ายกขึ้นแบบเบาๆก็อาจจะไม่ติดก็ได้
ร้อนมาก เปลี่ยนหมายนะครับ มากลาง ดงผักกระเฉดนะครับ ลองดูครับว่าหมายนี้มีตัวไหม มาแล้วครับแต้มแรกครับเพื่อนๆ <laughs> ตัวน้อยๆครับ
เท่าเดียวนี้
โอเคโอเคตามที่เราต่อไปครับว่าจะมีตัวเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับผม
แย่แล้ว นู่นไปแล้ว
โอ้โห
อุ้ย
สวยสวยสวย
สวยมาก
สวยครับสวย
นี่
ยอดเลย
มาแล้วมาแล้ว
<laughs> จัดไปจัดไป ดีดีดี
หลุดแล้วหลุดแล้ว
หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว
หลุดแล้วขาดปะ
หลุดหลุดหลุด หมาจริงครับน้องปุณ <laughs> ดีดี นี่
นี่2 แต้มแล้ว
สุดยอดครับ2แต้มครับจากน้องบุญคนเดียวเลย สุดยอด
โอ้
ใหญ่จัด
มาแล้ว ใส่บิ๊กเบิ้มเลย
โคตรโหดเลยอ่ะ ฝ่ายกินโหดมากเลยอ่ะ
แย่แล้ว อันนี้คือจับ ยังไงดีวะ
กับปั๊บ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละมุมนั้นแหละนั่นแหละ ยอดอ่ะ แน่นอนจัด
กุ้งยังคาปากอยู่เลย
สุดยอดสุดยอดเลย
มาน
3ตัว กี่ตัวแล้วกี่ตัวแล้ว
3 ตัวแล้ว
3ตัวแล้วน้องบุญคนเดียวเลยครับ
พี่ต้นก็เหยียบขึ้นมาได้ไหม ดีดียัง
อื้อหือ
ไม่ได้การนะแต่เราต้องเปลี่ยนไซส์กุ้งไซส์ใหญ่เหมือนเดิม ไซส์เล็กมันก็ไม่เอาอ่ะ เลือกกินอีก ลึกกว่านี้
ไซส์ใหญ่ใช่
ไซส์ใหญ่ไม่ได้ดีจริง
ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่
ๆเหยื่อใหญ่ปลาก็ใหญ่ตาม
นี่ ใหญ่ๆปลาใหญ่ตาม หมาอยู่คนเดียวว่ะ
เกือบหลุดมั้ง
หมาอยู่คนเดียวแล้วครับคนนี้ ของผมดูต่อเนี่ยเพื่อนๆไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่านะเดี๋ยวซูมให้ดู มันตอดอะ แต่มันไม่ลาก โธ
แล้วโอ้อะไรวะน่ะ
่ ปลาอะไรเนี่ย
แก้มช้ำเหรอ กระสูบเล็กพี่ต้นกระสูบ
ไหนวะ คิวอยู่ไหน หรือว่า
ได้
ปลาอะไรไม่รู้
กระสูบปะน่ะว่ากระสูบ
เหรอ
หางจุดอะเคยเห็นปะ
หางจุดๆปลาอะไรวะคิว
ใช่
เหรอ ว้าซอยนกเขาเพื่อนๆ
โอ้ ปลาแปลก
โอ้
ต่ออยู่ตั้งนาน บนได้ปากกา4ตัวแล้ว
อุ้ยโอ้
5ตัวแล้ว
<laughs> ตรงนี้กำลังเข้าคิว
โอ้โอ้โอ้กินแบบที่เผลอ ไร้การกินนะนี่
บุญ
โอ้
บุญ
แล้วดูแล้ว
พี่ไว้นี่ก่อน
อย่า
พี่ไว้นี่ก่อน
ไม่ปล่อยน้องเหรอตัวนั้นนิดเดียวเอง
ดูสิเอาเป็นขวัญพี่ก่อนดิ
ขวานก่อนใช่ไหม
เอาเป็นขวัญกำลังใจก่อนดิมันจะไม่ตาย มีน้ำอยู่ ปล่อยให้ว่ายเล่นๆแถวนี้ก่อน
ไปเนาะ
โอเคเดี๋ยวย้ายใหม่กันนะเพื่อนๆ
ออกได้ไหม
ไหนดูผลงานหน่อย
โอ้
อ๋อ
ทำไมไม่ได้
ว้าวพอได้อยู่นะ
ทำไมเราไม่ได้กันนะ
นี่
ได้ประมาณ 5-6 ตัว
สุดยอดสุดยอด
ตีตรงไหน
นี่
ก็ตีไปมันไม่ได้ก็ดี
ก็ดีไม่กัดหรอก ต้องเจอเหยื่อเทพ
ตอนนี้ คิวเจอคอกนะครับชะโด ลองไล่ตามดูอยู่นะครับว่าจะมีตัวหรือเปล่าครับ เดี๋ยวกำลังไปสมทบข้างๆ
ไม่ถึงข้อปลาช่อน
กุ้งกระโดดเต็มเลย
ฮะกุ้ง
กุ้งเต็มแหนเลย
โอ้
ดูเห็นไหมเห็นกุ้งไหม
เอากุ้งมา
เต็มเลย พัน ร้อยล้านล้านตัวได้มั้ง แถวนี้
ลูกมันกำลังกินกุ้งแน่ หรือต้องเอาตีนเป็ดวะตีนเป็ดไม่อยู่เหมือนกัน ตีนตัวอยู่บ้าน ไม่ต้องถอยห่างหรอก ใกล้พวกเรา แม่งดีเลย
ครับใจเย็น
กุ้งกระโดดพอแล้วไม่ต้องขยับเป็นอย่างนี้เลย พอเลย
พอใช่ไหม
พอแล้วปล่อยให้พี่ต้นมาเอาเรือมา ติดกับไอ้แหนไว้อะมันค่อยไม่ขยับ
ไม่ทันแล้ว
ดูกุ้งกระโดดเต็มเลย กำลังจะมุดไปนู่นหรอมั้ง กุ้งกระโดดจะเข้าฝั่งแล้ว นู่นน่ะแม่มันจีบคนตี
โอ้โห
ตอนนี้ได้จ้า
เอาทุกทาง เอาทุกทาง
วันนี้เล่นทุกอย่าง
เอา
เขื่อนก็เล่น
เล่นทุกอย่าง
หน้าดินก็ลง เหยื่อสดก็ลง เอาดิ
โอ้ม
เอา
โอน
มันโดนอะไรไล่แน่ๆเลยอ่ะ
ปลาอะไรไปไล่มันนั่นเลย
ต้นต้องตีไอ้เหลี่ยม
เลี่ยม
เหลี่ยมเหรอ
แล้วก็เลี่ยม
ชื่อเหลี่ยมหรือเหลี่ยม
เราเลี่ยมที่กระสู
แต่เราต้องใช้สูตรเดิม
โห
มีคนมาตีมันนะ
เขี้ยวยังวะ
มันต้องออกไปด้านนอกให้มันออกไปด้านนอกก็ได้แล้วสี่ปลั๊กอ่ะมันจะได้แน่ๆสี่ปลั๊กอ่ะ
โคตรเขี้ยวเลย
ขอให้โดนปลั๊กแค่นั้นอ่ะ แค่เริ่มเหนียว เอาปลาสีขาวตีไหม
มันเริ่มไปแล้วมันเริ่มไปแล้ว
ไป
โอ้หลุด
โอ้โหมานะ
หลุด โอ้
เป็นหางน้ำไหม
อ๋อเห็น
เห็น
โอ้ ไปตาม
มันมากัดอะไรอย่างนี้เรือมันไม่ออกไปข้างนอกให้
ไปพี่ต้นออกไปข้างนอกกันเถอะ เราไปตามล่ากับปลากับเขามั่ง
นี่ไง
นี่ไง ตีสบายกว่ามันจะดีอยู่ ตีมาตี ประกาศรอบโลกเจ็บ
ไปไหนเลย
มันแถบๆนู้นเนี่ย ตีไปเรื่อยๆตีไปข้างหลัง นี่ต้องมาด้านหน้านู่น
มา โอเคครับเพื่อนๆสำหรับในคลิปนี้ก็ สำหรับในคลิปนี้ก็คงประมาณนี้ครับเพื่อนๆตามหาคอก ชะโดช่วงท้ายคลิปก็ มีกัดของคิวไปทีนึงนะครับแต่ว่าไม่อยู่ นะฮะแล้วก็อีกคอกหนึ่งก็ วิ่งหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ โอเคเดี๋ยว ไว้ติดตามชมคลิปหน้าครับว่าในคลิปหน้านี้จะพาเพื่อนๆพี่ๆน้าๆไปที่ไหนกันต่อนะครับ ฝากติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
กลับมาที่สวยมาก จะจบคลิปแล้ว
แห้วกิน
อดกิน
ไปกลับบ้าน
ไปบ้าเถอะ ลากเรือหน่อย
ได้เวลาแล้ว
กลับมาเถอะพวกเรา
กลับบ้านกลับบ้าน
โอ้
โอ้บรรยากาศ ไม่มีเมฆนี่สวยเลยนะ
คิดไม่ออก ไม่มันกินวนๆแถวคอกอะทีเนี้ยมันขึ้นหน้าเรือพวกเลยตีดูสองไม้มันเอาเลย
เอ้า
อาจเปิดแต่วัดไม่อยู่
<laughs>